ในหัวข้อของการ บรรยายนะครับการประมูลงานงานก่อสร้างนะครับทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับสำหรับมือใหม่นะฮะเราจะเห็นได้ว่าทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยมีส่วนเหมือนกับแตกต่างกันนะครับผมมาสรุปกันว่าในภาครัฐเนี่ย ขั้นตอนชัดเจน ระเบียบชัดเจนนะครับวิธีการร่างเป็นกฎกติกาเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเป็นเป็นเรียกว่าเป็นหลักการหรือหลักเกณฑ์ค่อนข้างจะจะยึดแน่นนะครับเพราะว่ามันเป็น ระบบราชการนะครับซึ่งถ้าเรามาสรุปในวิธีการที่ผมนำเสนอวันนี้ก็คือสรุปว่าหนึ่งวิธีการคัดเลือกเราจะมีทั้งหมดสามวิธีระบบราชการคือเชิญเชิญทั่วไปคัดเลือกนะครับแล้วก็เฉพาะเจาะจงวันนี้เน้นพูดถึงวิธีคัดเลือกโดยประกาศเชิญชวนทั่วไปซึ่งเป็นวิธีที่ ใช้อยู่ปัจจุบันแล้วก็ใช้อยู่กับทุกลักษณะของงานก่อสร้างเรานะครับซึ่งวิธีของเราใช้วิธี e-bidding หรือประมูลผ่านระบบซึ่งระบบราชการเนี่ยจะมีเว็บไซต์ของระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐให้อยู่แล้วนะครับใช้ระบบเดียวกันดังนั้น นะครับผู้ผู้ประมูลงานหรือผู้รับผู้รับเหมาเนี่ยก็คือจะต้องเป็นนิติบุคคลบุคคลธรรมดาเข้าไปลงทะเบียนนะครับเป็นผู้ค้าภาครัฐเสร็จแล้วนะครับระบบก็จะมีการค้นหาได้เมื่อเป็นสมาชิกหรือว่าล็อกอินเข้าไปทั้งค้นหาตัวงานนะครับ เราก็ทำตามระบบเลยนะครับ เพียงว่าระบบของการคัดเลือกเนี่ยจะใช้เกณฑ์ราคาเป็นตัวตั้งถ้าดูที่ ในตัวของระบบการคัดเลือกจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยเห็นว่าเน้นตัวราคาเป็นตัวตั้งแต่เอกสารต้องครบก่อน นะครับถ้าตกเอกสารคุณสมบัติเนี่ยก็จะไม่ดูราคานี้ในความหมายเน้นราคาแล้วก็เราดูที่ภาคเอกชนเนี่ยที่คุณ พัฒนาพัฒนาชัยเนี่ยอธิบายไปเนี่ยไม่ได้เน้นแต่ราคาเพียงแค่ว่ามีความยืดหยุ่นสูงเลยแต่เน้นประสิทธิภาพเน้นการทำงาน performance ของผู้รับเหมานะครับมีการดูหน้างานใช่ไหมครับคุณ คุณหนุ่มนะไปดูที่หน้างานประเมินให้คะแนนนะครับแล้วก็ดูเรื่องเงื่อนไขต่างๆแสดงว่าเกณฑ์เนี่ยคนละเรื่องเลยนะครับคนละแบบเลยการเลือกได้การผู้รับจ้างเนี่ยไม่ได้ดูที่ราคาเป็นหลักดู performance ของของผู้รับจ้างเป็นหลักแล้วก็ผลหรือว่าโอของของผู้ของเจ้าของโครงการเป็นหลักและมีความแตกต่างกันค่อนข้างจะมากนะครับค่อนข้างจะมากตรงนี้ก็จะเห็นกระบวนการฉะนั้นตอนถ้าเป็นภาคเอกชนเนี่ยเน้นตอน present นะครับว่าเอ่อ performance เป็นยังไงบ้างใช้เทคโนโลยีอะไรบ้างครับมีเงื่อนไขมีอ่ามีอะไรอ่ะมี option อะไรนะครับให้กับผู้ว่าจ้างอันนี้ผมก็เออมันก็วันนี้เราเห็นสองสองอย่างเลยแตกต่างกันอย่างชัดเจน นะครับวันนี้คุณหนุ่มมีอะไรเสริมไหมคุณหนุ่มครับ
ครับ ก็ เอาถ้าจะมีเรื่องถ้าความแตกต่างนะอาจารย์ก็ที่ที่ผมสรุปคร่าวๆนะครับไอ้ตัวเนี้ยความแตกต่างระหว่างงานของภาครัฐกับเอกชนนะครับก็มีอยู่สามด้านนะครับก็มีด้านราคานะครับส่วน ด้านราคาเนี่ยทางภาครัฐเนี่ยจะเน้นเรื่องราคาถูกนะครับแต่ตัวเนี้ยจะมีค่า K นะครับที่จะช่วย ช่วยช่วยได้นะครับ
ใช่ใช่
ส่วนภาคเอกชนเนี่ย จะเน้นคุณภาพและราคาที่เหมาะสมนะครับแต่ไม่มีค่า K เป็นตัวปรับนะครับ ส่วนแล้วก็อีกด้านหนึ่งด้านสเปควัสดุนะครับ ทางภาครัฐเนี่ยจะเน้นสเปคที่เขียนไว้ในสัญญาเท่านั้นนะครับ
เปลี่ยนแปลงไม่ได้ใช่ใช่
ซึ่ง เปลี่ยนแปลงไม่ได้เลยนะครับส่วนภาคเอกชนเนี่ย
ใช่
จะเน้นสเปคที่มีวัสดุที่ดีมีมาตรฐานนะครับเปิด option ให้ทางผู้ผู้ประมูลนะเสนอสเปคที่ต่างกันได้นะครับ
อ่า
สามารถทำ cost engineer ได้นะครับ
เมื่อกี้นี่ที่คุณหนุ่มพูดเหมือนกันว่า ในตอนที่เราคัดเลือกผู้รับจ้างเนี่ยมีการแก้ไข redesign ได้ใช่ไหมอย่างเช่นงานผม
ใช่ครับใช่ครับ
ราชการไม่ได้นะครับราชการแบบยังไงต้องอย่างนั้นนะครับยึดตามแบบเป็นสำคัญซึ่งเมื่อกี้นี่ที่ประเด็นที่ผมพูดเหมือนกันว่าเอ๊ะใน
ใช่
บี โอ คิว เนี่ยสังเกตไหมครับว่าตอนที่เราดาวน์โหลดเอกสารจาก ระบบจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยเราจะสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีใช่ไหมครับแล้วก็ใครก็ดูก็ได้แต่ถ้าเกิดเอกชนเนี่ยเราไปแจกจ่ายทั่วไปไม่ได้ใช่ไหมคุณหนุ่มใช่ไหมเราเพราะใช่แสดงว่าเราเลือกการเลือกหรือกำหนดผู้รับผู้รับเหมาเนี่ยใครเป็นคนเลือกอ่าคุณหนุ่มตอนที่เราเลือกเนี่ยกำหนดกี่เจ้าเลือกจากอะไรอันนี้มีมีเกณฑ์ไหมว่า
ใช่ไม่ได้ครับ ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยมันมันตั้งแต่ด่านแรกเลยที่เราเสนอตัวเข้าไปเนี่ยเราต้องผ่านด่านแรกตอน present เลยครับพอ พอถ้า present ผ่านเนี่ย ทางเจ้าของโครงการเขารู้สึกว่าบริษัทเนี้ยโอเคเขาจะขอเข้าไปดู เอ่อ ผลงานจริงก่อน
ก็คือถ้าพูดถ้าพูดอย่างนี้ถ้าถ้าระบบราชการเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์เข้าไปลงทะเบียนใช่ไหมแล้วก็ขึ้นบัญชีแต่เอกชนเนี่ยตามความหมายนะผมเป็นโนเนมไปเนี่ยคุณหนุ่มผมเข้าไปเสนอใครฝ่ายจะซื้อหรือฝ่ายหรือใครอ่ะนะผมโนเนมไปเนี่ยไปแบบวันนี้เราผู้รับเหมามือใหม่เนี่ย
ใช่
ควรไปหาใครก่อนอ่าถ้าเป็นคุณหนุ่ม ไปหาใครดีอ่าระหว่างเจ้าของเลย
ถ้าถ้าถ้าโครงนั้นถ้าโครงการนั้นเป็นโครงการขนาดใหญ่นะครับก็ก็ไปหา consult ก่อนครับ
อ๋อ
เนี่ย
ขอคนเช้าก่อน
คือที่ ที่ผมเจอนะครับคือเขาก็จะมา
อ่า
consult ก่อนเพื่อที่จะมามาสอบถามเรื่อง เรื่องว่าเออมี มีมีงานประมูลไหมมีอะไรไหมแต่ถ้าบางบางที่เขารู้จักกับฝ่ายจัดซื้อเขาก็จะไปหาฝ่ายจัดซื้อก่อน
อ๋อ อ่า เออเนี่ยเห็นไหม
บางบางท่านเหมือน บางท่านเนี้ยมีฝ่าย เอ่อฝ่ายการเงินก็อาจจะมีบอกเออแนะนำผู้รับเหมาเข้ามานะเจ้านี้บางทีเขาก็ไปหาฝ่ายการเงินก็มี
อ่า เออ
มันมันแล้วแต่
ใช่ใช่
connection แต่แต่ละคนนะครับที่ว่าเขาไอในโครงการเนี้ยเขาจะรู้จักใครเพื่อที่จะไป connect
อืม อืม
แต่เทียบเป็นแบบบ้านๆนะครับผมเคยที่ที่เคยเจอก็คือเขาจะเดินมาเลยแล้วก็มาหาหาเนี่ย
อ่า
consult เลยว่าเออโครงการเนี้ยมีงานประมูลอะไรบ้างไหม ซึ่งซึ่งเขา
อ๋อ
ซึ่งในหนึ่งโครงการอ่ะมันจะมีแยกย่อยรายละเอียดเยอะเยอะเหมือนกัน
แสดงว่าประตูประตูเข้าเนี่ย
ถ้า
ได้หลายประตูใช่ไหม
ใช่ใช่ครับมันอยู่ที่ว่า connection
อ่าคือมันมีทั้งโซเชียลคือไอ้โซเชียลเนี่ยที่หนุ่มพูดเนี่ยมันก็เหมือนกับสาธารณะแหละแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นเอกชนก็เป็น connection ใช่ไหมไอ้ connection จากตรงไหนไอ้นึงก็ตรงเนี้ยมันถึงบอกว่าช่องทางกับเอกชนกับรัฐเนี่ยแตกต่างกันเลยนะครับแต่รัฐจะมีประตูเดียวหรือประตูจำกัดเลยว่าต้องเข้าประตูนี้เพราะว่าเราก็ป้องกันเรื่องของการถูกถูกอะไรอ่ะถูก
ใช่ครับ ใช่
ขัดกับระเบียบใช่ไหมนี่คือนี่คือความแตกต่างเลยฉะนั้น ฉะนั้นถ้าท่านในที่นี้คงต้องกำหนดตัวเองแล้วว่าจะเป็นผู้รับเหมาเอกชน หรือภาคราชการเพราะถ้าผมสังเกตดูเนี่ยบางคนจะชอบประมูลงานราชการก็จะเน้นประมูลงานราชการสังเกตว่าคุณหนุ่มจะมีแต่ลักษณะไม่เหมือนกันเลยนะอันนี้คุณหนุ่มลองคิดว่ายังไงคุณหนุ่มลักษณะ
ใช่ ก็ มันมันมันก็แล้วแต่ที่ว่าทางแต่ละท่านว่าสะสะดวกนะผมว่านะ
ครับ
จริงๆงานราชการมันก็ คือข้อมูลเขาก็ต้องแน่นนิดนึงอ่ะกับ
อ่าบางคนไม่ชอบไม่ชอบระเบียบขั้นตอนเพราะผมเองข้าราชการเนี่ยมันจะมีกรรมการ
ใช่ก็
คือกรรมการเนี่ยแต่ละกรรมการมันเยอะมากเยอะอาจจะเยอะจนเกินไปแต่มันเป็นระเบียบแล้วก็เวลาประชุมราชการเนี่ยมันค่อนข้างจะเน้นตัวอักษรเน้นคือกรรมการเนี่ยเขากลัวกลัวความผิดพลาดดังนั้นอะไรจะขอเนี่ยยากพอสมควรเช่นจะของานเพิ่ม ไอ้ของานเพิ่มวงเงินเพิ่มยากมากนะครับจะมาปรับแต่งแบบยากมากยากยากมหายากดังนั้นคนบางทีผู้รับเหมาจะรำคาญ เพราะยิ่งถ้าเกิดกรรมการไม่มีความรู้เรื่องงานก่อสร้าง แน่นอนก็จะยากอันนี้มีมิติของราชการแต่เอกชนเนี่ยมันคุยกันได้ใช่ไหมหนุ่มเนาะ
ในในเอกชนมันมันก็คุยกันได้ครับถ้าสมมติว่ามันมี
อ่า
ในกรณีแบบงานเพิ่มงานลดถ้ามีเหตุที่เป็นเหตุ เหตุอันควรนะครับ ของผมโครงการหนึ่งอะ บางโครงการนะครับ ทางผู้รับเหมาอะไม่สามารถทำงานได้ตามสัญญาแรกสามารถ
อ่า
แก้สัญญาได้นะครับโดยการแก้สัญญาเพื่อทำสัญญาใหม่เพื่อให้ผู้รับเหมาสามารถ
อ่า
บริหารโครงการได้ต่อ
เอกเอกเออราชการก็ทำได้คุณหนุ่มเพียงแต่ว่า อย่าลืมนะคนเป็นกรรมการเนี่ยเขาเขาไม่ได้มีผลอะไรกับตัวของ ของของโครงการดังนั้นการแก้ไข
ครับ ครับ
เอกสารหรือตัวระเบียบในราชการเนี่ยส่วนใหญ่จะยากพอสมควรเพราะก็
ครับ
การแก้ไขต้องคุยหลายหลายหน่วยงานนะครับก็จะชี้แจงเขาเขาก็กลัวครับปปชสตงสารพัดตัวย่อมันก็จะมาหานี่คือเป็นปัญหาดังนั้นการบางแล้วก็การเบิกเงินเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยราชการจะเบิกเป็นงวดงานคำว่างวดงานคือทำอะไรเป็นงวดงวดไปที่คุณหนุ่มได้พูดเมื่อกี้เนี่ย
ครับ ครับ ใช่ ครับ ครับ ครับ
นะครับซึ่ง ปัญหาคืองวดในราชการเนี่ยบางทีมันไม่สอดคล้องกับวิธีการทำงานของ
อ๋อ
การทำงานหน้างานฉะนั้นเอกชนส่วนใหญ่จะเบิกเป็น
ใช่
monthly payment หรือว่าไปเบิกเป็นรายเดือนตาม
ครับ
ตามผลงานที่ทำได้ใช่ไหมคุณหนุ่มอันนี้คือชัดเจนเลยดังนั้นบางทีเนี่ยผู้รับเหมาเนี่ยจะไม่ชอบทำงานราชการในลักษณะนี้ถ้าถ้าสายป่านไม่ยาวพอเพราะว่าบางทีงานที่ทำเนี่ยไม่สอดคล้องกับงวดกรรมการก็ไม่ให้เบิกอันนี้ก็จะเป็นปัญหา
ใช่ใช่ ใช่ครับ อ๋อ ใช่ครับ
อ่าส่วนเอกชนก็คือเบิกตามที่ทำได้ใช่ไหมครับประมาณนี้เนาะ
ครับ ใช่ครับ
อ่าอันนี้ก็คือนี่คือสองอย่างฉะนั้น ถ้าผมสรุปวันนี้วันนี้เราผมว่าได้คร่าวๆแล้วกระบวนการที่จะเข้าไปประมูลงานภาครัฐซึ่งผมก็เน้นในเว็บไซต์กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างซึ่งน่าจะเป็นช่องทางที่ท่านไปศึกษาต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนไม่ว่าจะเป็นการประมูลงานไม่ว่าจะเป็นการขอประกันเอ่อประกันผลงานในหนึ่งขนมมันมีประกันผลงานราคาประกันราคาใช่ไหมประกันตอนยื่นอ่าประกันประกันการทำงานหรือ
ครับ
performance bond แล้วก็ประกันผลงาน
ครับ
ซึ่งตรงนี้นะครับมันก็จะมีเงื่อนไขที่ควรเรียนรู้เพิ่มใช่ไหมคุณหนุ่มเนาะอันนี้
ครับ ครับ ครับ
ครับครับแต่มีลักษณะคล้ายๆกันก็คือทั้งเอกชนรัฐเนี่ย
ใช่ครับ ครับเหมือนกันครับ
ก็จะมี บอนพวกนี้หรือว่าอันนี้ต้องไปคุยธนาคารนะครับเพราะว่า
ใช่ครับ
เอออันนี้เป็นธนาคารจะได้ค่าธรรมเนียมไงแต่ผมเรียกว่าวันนี้เรามีเวลาจำกัดก็คงมาให้เปิดประเด็นว่าควรไปศึกษาตรงนี้เพิ่มส่วนถัดมาคือว่า
ครับ
หลังจากนี้มันจะมีประเด็นคือว่าเมื่อเราเซ็นสัญญาแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องของการบริหารสัญญาใช่ไหมคุณหนุ่มว่าเฮ้ย
ใช่ครับ
บริหารสัญญาอะไรเมื่อเกิดขัดแย้งเกิดขึ้นตรงนี้เราจะแก้ไขอะไรน่าจะเป็นหัวข้อถัดไปเนาะที่เราจะน่าจะคุยในอนาคตครับ
ครับ ในอนาคตน่าจะมี
อ่าอ่าได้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 